ผมเดินไออินทรี
อินทรีย์
อินทรีย์ปีนี้นี่อินทรีย์หนักเพราะว่าไม่มีเงินซื้อปุ๋ยอะ
อ่าก็คือปุ๋ยทางดิน
บอกตรงๆว่า
อืม
ก็คือเป็นอินทรีย์ปุ๋ยหมักเองเลยใช่ไหม
ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยหมักเองพ่นอะไรแล้วก็ใส่อย่างเงี้ยแล้วก็เป็น เคมีก็มีไอ้พวกธาตุหลักธาตุรอง
อืม
ส่วนใหญ่จะ
อ๋อเป็นพวกไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมประมาณนี้ครับ
แค่นั้นเอง อ่าใช่ประมาณนั้นเอง
อืมราคาแมลงฮะ
ค่าแมลงก็อันนี้ก็มีนานๆเดือนหนึ่งอย่างเงี้ยเพราะว่ามันเอาไม่อยู่มัน
อ๋อค่าทีหนึ่ง
เอาไม่อยู่
ไม่มีทุนด้วยเงิน
ครับครับใช่ใช่
อ๋อ
เรียกว่าเงิน
ใช่คนเรา
อ๋ออ๋อ
หมดละ
ต้นทุนเนาะ
หมดกระเป๋าแล้วบอก
ใช่ใช่ใช่
โอเคเลย
ตอนนี้ยังเรียกว่าติดลบเขาเยอะ
อืม
ติดลบเขาเยอะมาก
ครับ
โอ้โหนี่สอง
เพราะเพิ่งซื้อที่ด้วยครับตรงนี้
ใช่5 ล้านได้แล้วแปลงเก่าเขาอ่ะเขา
ครับ
เน่ามาแล้วอ่ะเรียกว่าเน่าแล้วอ่ะ
อืมแต่ใบฟื้นแล้วครับ
อืม
เขาฟื้น
นี่ใบดีขึ้นเยอะเลย
โอ้ผมกลัวไอ้ตรงที่ว่า
ฮะ
มันเป็นอีก
ครับ
เพราะ
อืม
ทั้งปีเป็นอย่างเงี้ยเออฟื้นมาแล้วก็
อ๋อแล้วก็เป็นอีกใช่ไหมครับแล้วก็ร่วงแล้วก็เป็นอีก
ร่วง แล้วก็เป็นอีก เออมันไม่รู้สาเหตุเพราะว่าเพียเพอดูนั่นนี่
เนี่ยเนี่ย ดอกมันร่วงเพราะว่า
ผมว่ามันไม่น่าจะไวขนาดทั้งสวนอย่างเงี้ย
อืม
มันมีเชื้อไงพี่
ครับ
อืมมันไม่ใช่ใช่ใช่เพราะของเก่าเขาอะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นเชื้อราซะมากกว่าไฟท็อปเอยอะไรเอยมัน
แล้ว แล้วปุ๋ยหมักที่พี่ใช้โอเคอยู่ใช่ไหม
ปุ๋ยหมักคือหมักเอาเองเลย ตอนนี้นี่คน
แล้วใช้แล้วใช้โอเคอยู่ใช่ไหมพี่
เพื่อนเออเพื่อนก็เอามือตัดทุเรียนโอเคปุ๋ยหมักเราหมักเอาเศษอาหาร
อ๋อแล้วก็เราเอามาพ่น
เข้ามาหมักรวมไว้แล้วก็เออแล้วก็ใช้ทั้งปีอย่างเงี้ยหมักแล้วก็รวมของใหม่
อ่าอ่า
อืม
ใส่ไป แล้วก็ไอ้เคมี ก็ส่วนใหญ่จะธาตุหลักธาตุรองที่เอามาใส่ดิน
ใส่ดินใช่ไหมอืม
เออส่วนใหญ่พ่นก็มีผสมเขาก็อาจจะมีธาตุรอง เข้ามาเติม
แต่ก็โอเคนะที่ใช้ปุ๋ยหมักฟื้นขึ้นมาได้ก็โอเคอยู่
ครับ แต่พื้นต้นไม้ยังดีอยู่นะครับนี่
เพราะว่า ใช่ใช่ดูต้น
ผม
ดีเลยแหละ
เนี่ยมันเริ่มแตกเริ่มเนี่ยอะไรเงี้ย
ขยายอยู่เลยนะ
เริ่มขยายอะ
ครับ
เริ่มแล้ว
โอ้ด้านในนั่นเดี๋ยวไปดูด้านใน
เดี๋ยวเดินไปดูกันเลยครับอืม
สาหัสสาหัส สาหัสมาก
พี่มาเลยฮะ
ทางนี้ดีกว่าทางนี้
ทางไหนดีครับ
ตรงนี้นะ
จะลบไปสักหน่อยทางนี้
ทางนู้นนะครับ
ไม่เป็นไรฮะ
เพราะว่า
สวนอินทรีย์ต้องรก ธรรมชาติ
<laughs> ต้องลบธรรมชาตินะ
ธรรมชาติ
เป็นอย่างนี้สวนผมต้อง
เพราะว่าเนี่ยเขาเพิ่งจะมาผมพยายามไม่ให้เขาใช้ไอ้ ยาฆ่า ทีนี้มันเอาไม่อยู่แล้วไม่มีเวลาจัดการแล้ว
นี่นี่
ครับผม
เขาเพิ่งจะพ่นไป
อ๋อนี่เพิ่ง
ไม่กี่ประมาณเดือนเดียวเดือนสองเดือนเองเนี่ย
เผาเนี่ยเผาเศษใบไม้
เผามันเหรอ
นะ
ไม่เผาตรงนี้แล้วก็เอาใส่
เผาตรงนี้
อ๋อ
เผาแล้วก็เอาใส่ไม่รู้จะ
มังคุดพี่ภากรมีกี่ต้นครับนี่
มังคุดก็ประมาณ100-200ต้นได้
100-200ต้นเนี่ย
ประมาณ แต่ด้านในอะมี
อืม
ดอกมีลูก
ก็
แต่
มีเยอะ
ถ้าช่วงทำใบต้องทำใบให้ใหญ่หน่อย
ด้านนอก
อืมอืมครับ
อ่าใช่
ขึ้นใบใบมันเล็ก
โอ้ยมันโดนกัดซะจนเขียนโดนแมลงลงจนน่ะดูใบเก่าๆที่ยังค้างๆอะโดน ตัวอะไรไม่รู้ เล่นซะ
อืม
อ๋อพี่ทำกล้วยไข่ไม่ได้ห่อใช่ไหม
ยอดเยอดหาย ไม่อันนี้ปลูกไว้ขายแถวนี้
อ๋อไม่ได้ห่อเนาะ
แต่ ไม่ได้ส่งออกโดยตรงแบบ
อ๋อ
ยังไม่ขนาดนั้นไงเอาไว้พยุงรายได้รายจ่ายพยุง
ครับ
แล้วเขาซื้อแบบห่อไหม
เฉยๆมีเขามีรับซื้ออยู่นะแบบห่อ
จริงๆจริงๆตอนที่ตัดปีอ่ะเอาตัดปีห่อเลย พี่ถ้าพี่พ่นไอ้กันแมลงเพี้ยไฟแล้วนะห่อเลยแล้วก็จะสวยเลย
อืม อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าไว้ประมาณ5หวีแล้วไอ้หวีสุดท้ายอ่ะมันตีเนี่ยแต่งนิดนึง
โอ้โหผมไปขายได้โลละ8 บาท
เออ
10 บาทอย่างเงี้ยผมมานั่ง
ใช่สดได้
อืม
ห่ออย่างเงี้ยผมไม่ห่อละ
ไม่ ไม่ถ้าห่อ
อืม
เสีย
ต้องห่อต้องส่งออกไง เออ
อ๋อไอ้เคสส่งออกใช่ครับ
อืมห่อต้องส่งออกเพราะว่าผม โอ้โหไปขาย8 บาท10 บาทมันค่าถุงก็ไม่คุ้มแล้ว
ใช่ใช่
เสียเวลาเสียเวลา
ปกติก็ห่อก็อยู่ที่ประมาณ
ใช่ใช่อันนั้นเขาทำเป็นแบบมืออาชีพจริง
อืม อ๋อโอเคเดี๋ยวมี
ไอ้เงี้ยขายทั้งเครือไปเลยก็สบายใจ
ทุเรียนอย่างนี้นะ
ๆยกไปก็
ฟื้นไอ้นี่ครับกิ่งแห้ง
แต่บางคุดพี่ก็มันนะ
เพิ่งจะมาไอ้นี่ที่ก็จะ
เนี่ยอย่างนี้ เคสอย่างนี้เยอะนะครับ
อัดสารเคมีเข้าไปเมื่อ
เยอะเนี่ย
ครับผมกิ่งแห้งปลายใบแห้งเนี่ยครับ
ประมาณ2 เดือน
เยอะ
คงต้องฟื้นให้หมดเรื่องของกิ่งแห้งนะครับ
อืม
ปลายใบแห้ง
ไปแห้ง
ไม้กวาดอย่างเงี้ย
ไม้กวาดใช่ยอดเนี่ย
ยอดมันแห้งครับผมลามัน
แล้วโดน
โดนลมไหม
กินครับ
อีกแล้วเนี่ยดูดีๆแล้วไปอีกแล้วยอดเนี่ยดูดิยอดเริ่ม
โดนลมไหมแถวนี้
อืม
ไม่ค่อยสวยแล้วผมว่าเริ่มโดนอีกแล้ว
ข้างในก็มีเต็มนั่นแหละ
อืม
อันนี้คือหลักๆจะเป็นเขตนู้นนะครับ
โน่นเลย
อืม ที่มียืนพื้นก็คือ100กว่าต้น200ต้น
ครับ
แล้วก็ปลูกใหม่อีกไปเท่าไหร่นะครับ
ทุเรียน ปลูกใหม่ก็ประมาณ100ได้ประมาณ
100ครับอ๋อ
เพราะว่าปลูกต้นเล็ก
ไอ้ช่วงไอ้ตรงนี้ไอ้ที่เป็นไม้ฝาดเนี่ยโดนเพี้ยก็จันฝอยไง
ครับ
ๆเนี่ยมาอีกแล้ว
เนี่ยเพี้ยลงถอน
อ่าอ่า
เพิ่งลงอีกแล้วเนี่ย
แล้วถอนแล้วเพี้ยลง
อันนี้เพี้ยลงครับ
กำลังลงอีกแล้วเนี่ย
ครับ
ฟื้นมาก็เอาอะไร
ปลายใบไหม้ก็คือเรื่องของไอ้ตัวยาเคมี
เอาอีกแล้วเนี่ยผมโอ้ยผมกลัวเขา
อืม
แต่ไม่เป็นไรพื
เล่นเขาใช้สารน่ะเขา
้
แต่
ใช้
นใบนี้ยังดีอยู่ไม่เป็นไรหรอกก็ยังเลี้ยงลูกได้เพราะว่าถ้าเกิดว่าระดับนี้ถ้ารัดอ่อนมาแล้วกลางช่วงกลางเดี๋ยวชุดนี้ร่วงอีก
พื้นต้นน่ะดี ใช่ครับ
อืม
อย่างเงี้ยยังเลี้ยงได้อยู่แล้วก็ประคองไปประคองให้มันติดมา
อืม อ๋อมีต้นนู้นด้วยครับแล้วก็ยังไว้ลูกได้
โอ้เนี่ยดูสินั่นน่ะมันเหลือไม่กวาดหมดแล้วเนี่ย
หมดแหละแถวเนี้ยนะ
อืมไปหมดเลยครับ
ใกล้แล้วดูเดี๋ยวจากใบดึงใบได้มาดีๆเนี่ยตอนนี้โดนอีกแล้วเนี่ย เริ่มไปหมดแล้วเนี่ย
อืม
น้ำไม่แห้งใช่ไหมพี่
น้ำเหรอก็ให้40 นาที
อืม
2 วันครั้งหนึ่ง
2 วันครั้งฮะ
อืม
เอ้ยอย่างนี้ต้อง
ด้านล่างนี่ให้30ด้านบนเขานู่นให้40
อ๋อต้องให้เพิ่มอะไรอีกไหมครับนี่
ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าผมเนี่ยโอ้เพิ่งจะหัดทำปีแรกเนี่ย
วันเว้นวันนะ
วันนี้
30 นาทีวันเว้นวันน่าจะยังได้อยู่
ได้
เพราะว่า เนี่ยเพิ่งหัด
แต่ทีนี้ถามว่าน้ำพอหรือเปล่า
น้ำพอหรือเปล่าใช่ใช่ครับ
น้ำมีให้ตลอดปีไหม
มี
น้ำ อ๋อน้ำไม่มีแห้ง
อืมนี่นะครับ สวนพี่ภากรนะครับในอำเภอมะขามนะครับ
เนี่ยชุดนี้ถ้าเกิด
อยู่ตรงบริเวณ ซอยธุดงคสถานนะครับ
แฟนเขากลัวให้น้ำเยอะ
เราเพิ่งรู้จักกันนะครับผมเพราะว่าพี่ภากรได้ดูคลิป
คือให้น้ำเยอะเยอะช่วงคือ
วิดีโอนะครับ
อ่อน
แล้วก็ได้รู้จักบริษัท TheSunFarm นะครับก็ให้เราเข้ามาดูสวนนะครับเพื่อที่จะแก้ปัญหาสวน ของพี่ภากรนะครับเพราะว่า พี่ภากรเพิ่งซื้อสวนนะครับมานะครับ17 ไร่นะครับแล้วก็มีทุเรียนเก่าด้วย เป็นต้นเดิมนะครับแล้วก็มีเพิ่งปลูกใหม่ไปอีก100 กว่าต้นรวมๆประมาณ300 เศษๆนะครับ นี่นะครับเราก็เข้ามาเพื่อจะ แก้ปัญหาสวนให้พี่ภากรนะครับ เป็นมือใหม่ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นร่องรอยการเอาปูนมาทานะครับ คาดว่าน่าเป็นพวกปูนขาวทั่วไปนะครับ ปูนอะไรก็ไม่รู้นะ เหมือนปูนพลาสเตอร์เลยนะปูนขาว นะครับปูนขาวเนี่ยมีฤทธิ์ค่อนข้างร้อนนะครับการทาไปที่ ต้นเนี่ยนะครับจะทำให้ต้นเนี่ยมันอบอ้าวนะครับมันร้อนคือทุกคนให้สังเกตนะครับว่ามันจะไม่สามารถที่จะ ไม่มี ผิวมันนะครับปกติมันจะมีรอยแตกเนาะของต้นไม้นะครับเพื่อที่จะคายน้ำคายการหายใจนะครับอย่างนี้มันจะอึดอัดนะ พวกปูนขาวการแก้ด้วยการเอาปูนขาวมาโปะมาโรยมาทานะครับหรือแม้กระทั่งน้ำมันเครื่องนะครับผมก็ไม่อยากให้ทำนะ ครับเราจะมียาที่ชื่อว่าลาสแตนอยู่นะครับเดี๋ยวเราอาจจะแนะนำให้พี่ภากรได้ใช้นะครับ เพื่อมาแก้ปัญหาลำต้นแตกนะครับลำต้นเน่านะครับผม
แต่นี้มันไม่ไหว
เดี๋ยวดูกันต่อไปนะฮะ
ช่วงนี้
เดี๋ยวไปดูต้นนู้น นะครับนี่ อีกต้นหนึ่งนะครับนี่นะครับใบก็ร่วงไปเยอะนะฮะ
โอ้ยเนื้อพี่เป็นแล้วหัวแล้วมันร่วง
นะครับ
ถ้าร่วงคือโดนลม
ลำต้นเนี่ยผมชอบนะลำต้นทุเรียนของพี่ภากรเนี่ยกิ่งข้างถือว่าใหญ่อวบอย่างนี้ไว้ได้ 4-5 ลูกสบายๆนะครับ เพียงแต่ยังขาดใบอยู่นะครับแล้วก็ มันใบมันไม่หนามันไม่ครึ้มพอนะครับบางทีอาการเวลาแดดร้อนๆลูกร่วงขั้วแห้งนะครับ ให้ทุกคนสังเกตนะครับว่า ต้นไม้เนี่ยคายน้ำตลอดทุกวันนะครับยิ่งอากาศร้อนยิ่งคายน้ำนะครับการคายน้ำไวเกินไปนะครับเพราะว่าใบไม่สามารถปกคลุมหรือให้ร่มเงากับต้นไม้ได้นะครับ จะทำให้ขั้ว ของลูกนะครับแห้งขั้วเกิดการคายน้ำได้เหมือนกันนะครับขั้วมันแห้งเพราะว่าแดดมันแรงนะครับอาการ sunburn ที่ burn เข้าไปที่ขั้วนะครับทำให้ลูกร่วงนะครับได้เหมือนกันนะครับผมนี่เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ลูกร่วงนะครับดอกร่วง
แต่ถ้าบนเขานะ
นะครับแต่ในเคสอย่างนี้ก็เป็นระยะที่ลูกร่วงนะครับเราจะแก้ปัญหากันนะครับ
บนเขานะ 5 ธันวา ปีแล้ว
นี่นะฮะ
เขาก็ทำไม่เป็น
แต่ก็ลูกก็โอเคแล้วลูกสวยไส้เนี่ยแต่ว่ามันจะเล็กไปหน่อยนี่เองไม่โต
ลูกไซส์สวยอยู่ครับ
จะโตอีกไหม
มันต้องอัดน้ำ
โตอยู่ครับต้องอัดยาอัดปุ๋ยอัดน้ำครับ
มันต้อง40เว้นวันแล้วเนี่ย
นี่ครับแล้วก็มีทุเรียนมังคุดไม่ได้ออกดอกนะครับปีนี้
นี่ก็ให้เขากลัว อะไรตรงนี้ผมก็
นะครับ
ผมบอกว่ามันขาดน้ำไม่ได้
เนี่ย
อันนี้ใครโดนตัดนะเนี่ย
ต้นทุเรียนต้นนั้น
เนี่ยเขามาเพราะมันโทรมหมดแล้วไง
นะฮะใหญ่อยู่นะครับ อ๋อถ้าเราฟื้นได้คิดดูครับว่าเป็นรายได้เท่าไหร่
ให้ใช้วิธีอย่าสับอย่างนี้ ถ้าสับอย่างนี้มันตัดท่อน้ำเลี้ยง น้ำเลี้ยงขึ้นไม่รอดโดนตัดตั้งแต่นี้แล้วเนี่ยให้กรีดอย่างนี้
อ่า
กรีดลง
อ๋อจะกรีดลง
กรีดลง
อืม
อันนั้นสับท่อน้ำเลี้ยง
น้อง น้องทำ
อืม
ล่อสับนี้เลย
อ่า
เน่าตายไปหมด
เรียบร้อย
ต้องกรีดฮะกรีดนี้แต่โดยถ้าใช้วิธีของเราคือแค่ขูดบางๆพอแล้วก็ทา
อ๋อ อืม ขูดหาหนอนอะไรอย่างงี้นะ
ขูดที่ถ้ามีน้ำเน่านะมีแบบมอดอย่างเงี้ยเราต้องกันมอดใช่จะโดนมอด
เจอตรงหนอนก็แค่ ใช่ใช่เออมันจะมีน้ำ
มันไปท็อปก่อนแล้วมอดเข้าไง
อืม
ปึ๊บจะมีปัญหาแล้วขูดบางแล้วทาตัวของเรา
อืม
ไอ้ตัวเซตต้าแล้วก็ ตัวไกลาสแตนที่รักษาหน้าไม้ของเรา
อืม
นะครับเดี๋ยวเราจะลองมาแก้กันนะครับมาดูกัน
แต่อันนี้ถือว่าโอเค